สะพรึง อาจารย์ลักษณ์ผ่าดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรคระบาดใหม่ อุบัติเหตุ การเมืองช็อก เป็นสุดยอดหมอดูชื่อดังของเมืองไทย ที่ฟันธงได้แม่นเหลือเชื่อ ชนิดไม่เกรงใจหน้าอินหน้าพรหม ล่าสุด หมอลักษณ์โหราบดี ได้มาผ่าดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แบบลึกสุดใจ เปิดศักราชใหม่ด้วยคำเตือนสุดสะพรึง คนไทยเตรียมผวาน้ำท่วมใหญ่ โรคระบาดใหม่ อุบัติเหตุนกเหล็ก และจุดช็อกเซอร์ไพรส์ทางการเมือง ชี้หลังวันเกิดเมืองมีจุดเสี่ยงปฏิวัติ ที่อยากให้ประเทศไทยเจริญรุ่งเรือง ต้องใช้คนในเครื่องแบบมานั่งนายก หรืออย่างน้อยต้องมีรากจิตจงรักภักดีสูง โดยอาจารย์ลักษณ์ได้กล่าวว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่ดาวแปรปรวน กินเวลามาตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีดาวหลายดวงเริ่มแปรปรวน และจะแปรปรวนไปทั่วโลก ทั้งภัยธรรมชาติ และความแปรปรวนเรื่องอากาศอุณหภูมิ และความแปรปรวนของจิตใจ คนที่ใจบาปหยาบช้า ฆ่าทำลายล้างกัน ในอดีตคนจะดังได้ต้องทำดี แต่ปัจจุบันคนที่ทำตัวเฉาๆ หยาบคายก็ดังได้ ความแปรปรวนของโลกจะส่งผลยาวไปจนถึงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเกิดความแปรปรวน ปั่นป่วน เซ็ง ซึมเศร้า เหงาหงอย ไม่แน่ใจ และเหี่ยวเฉาอยู่ครึ่งปี รู้แบบนี้แล้วจะต้องลุกขึ้นมาสู้ ใครสู้ก่อนก็คว้าโอกาสได้ก่อน โหรฟันธงเปิดประเด็นก็เผ็ดร้อนแล้วค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เศรษฐกิจประเทศไทยจะโงหัวขึ้นหรือยัง ถ้าพูดถึงดวงเมืองและดวงโลก มีลัคนาอยู่ในราศีเมษเหมือนกัน ฉะนั้นในเรือนการเงินและการคลัง มีดาวสองดวงโคจรอยู่ นั่นก็คือดาวมฤตยู ที่โคจรเข้ามาตั้งแต่วันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยาวไป เจ็ด ปี แปลว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง จะมีการเปลี่ยนแปลงของมาตรการทางการเงินและการคลังทั่วโลก จะยกเครื่องกันใหม่ทั้งหมด โฉมหน้าการเงินการคลังของโลกจะเปลี่ยนแปลงใหญ่ ดาวอีกดวงที่มีบทบาทก็คือ ดาวพฤหัส โคจรเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินการคลังของดวงเมืองและดวงโลก ตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห หกสิบเจ็ด และจะอยู่ยาวหนึ่งปี ไปจนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คนทั้งหลายจะรู้สึกว่าเงินทองมันไม่คล่อง ติดขัดอึมครึม ปีใหม่ไปตรุษจีน ปลายเดือนมกราคมก็ยังอึมครึม เศรษฐกิจไม่คึกคัก แต่หลัง สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพฤหัสบดีซึ่งมาจากเรือนสุภะของดวงเมืองจะเดินหน้า หมายถึงว่าต่างประเทศ แปลว่านักท่องเที่ยว จะเข้ามาเที่ยวประเทศไทยอย่างคึกคัก รัฐบาลจะต้องหานโยบายรองรับเพื่อเก็บนักท่องเที่ยวไว้ให้ได้มากที่สุด ในช่วงรอยต่อของปี หลังปีใหม่ประเทศไทยจะโด่งดังไปทั่วโลก และอุตสาหกรรมท่องเที่ยว จะเป็นตัวนำช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจไทยให้กลับมาคึกคักอีกครั้ง ส่วนสถานการณ์ทางการเมืองน่าเป็นห่วงขนาดไหน การเมืองแปรปรวนตามดวงเมือง ในระยะเวลาที่ผ่านมาบทบาทของการเมืองแผ่วไปมาก เช่นตอนเกิดปรากฏการณ์น้ำท่วมทางภาคเหนือ หรือหลายจังหวัดของประเทศ กลายเป็นคนเห็นภาพคนดังไปช่วย ไม่ได้เห็นบริบทของการช่วยเหลือจากภาครัฐอย่างจริงจัง หลังจากนั้นรัฐบาลก็เงียบๆ เหมือนมีอะไรคลุกรุ่นอยู่ภายใน ฝ่ายค้านก็เงียบๆ หรือแม้แต่พรรคร่วมรัฐบาลก็ไม่มีบทบาทชัดเจน ดูเหมือนเกิดอาการเดี้ยงไม่มีกำลัง แล้วจู่ๆก็เกิดปรากฏการณ์ของดิไอคอนมากลบกระแสรัฐบาลหมดเลย คนไม่ค่อยสนใจมาตรการรัฐบาล แต่คนไปสนใจโหนกระแสหมดเลย ข้อดีนะ มันไม่มีตัวตน เมื่อเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่ต้นปีจะมีความแปรปรวนหลายเรื่อง ต้องดูว่ารัฐบาลจะมีบทบาทที่ชัดเจนหรือเปล่า ถ้าไม่ชัดเจนคุณจะหายไปเลยนะ กลายเป็นไร้ตัวตน ตั้งแต่ต้นปีรัฐบาลจะต้องพยายามสร้างบทบาท ไม่งั้นมีสิทธิ์ไปได้แบบฉับพลัน อย่าไปคิดว่าการที่มีรถถังออกมามันจะหายไปแล้ว มันไม่ใช่ เพราะว่าในช่วงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ถึงวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มันเป็นช่วงที่ดาวหลายดวงแปรปรวน แต่ดาวพฤหัสบดีจะโคจรเล็งดาวเสาร์ ซึ่งเวลาที่ดาวพฤหัสและดาวเสาร์โคจรร่วมหรือเล็งกัน มันคือการปฏิวัติ ถ้าคุณทำอะไรไม่ดี หรือคิดไม่ดีนะ จะตีล้อมเมืองหรือครอบงำ ด้วยกลไกบางประการ เพื่อปูรากฐานให้กับตัวเอง ยังคิดแบบบ้านใหญ่ทำเหมือนยุคเก่า แต่ไม่คิดยุทธศาสตร์ทำอะไรเพื่อบ้านเมืองจริงๆ ระวังจะพลิก เปลี่ยนแปลงปรับใหญ่ เป็นจุดที่น่ากังวล หรือประเทศไทยของเราต้องมีนายกเป็นคนในเครื่องแบบเท่านั้น ตามดวงเมืองผูกไว้ว่า คนที่จะเป็นนายกต้องมาจากคนในเครื่องแบบเท่านั้น บ้านเมืองถึงจะขับเคลื่อนไปได้ ถ้าไม่ใช่ อายุรัฐบาลจะไม่ยาวนาน หรือถ้ายาวนานมันก็จะสังกตาย ลองสังเกตนายกพลเรือนที่เราได้มาก็มีนะ เอาที่อยู่ยาวๆเกินสามปี เช่น นายกชวนหลีกภัย แต่เราก็คงรู้ผลว่าเป็นยังไง มันมีข้อหนึ่ง ถ้าไม่ใช่คนในเครื่องแบบ คนคนนั้นจะต้องมีความจงรักภักดีประดุจหัวใจเดียวกับทหารหรือตำรวจในเครื่องแบบ แผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มาด้วยแบบนี้ ไม่งั้นจะอยู่หรือทำอะไรไม่สะดวกโยธิน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีมหันตภัยอะไรที่ต้องเตรียมตัวเตรียมใจเพื่อรับมือ อังคารวิปริตสงครามคนบ้า ดาวอังคารปกติจะพักมนเสิร์ตไม่เกินเดือนหรือสองเดือน แต่ครั้งนี้ตั้งแต่เดือนกันยายนถึงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวอังคารโคจรวิปริต เดินหน้าถอยหลังยาวถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เหมือนจะมีศึก แต่เราไม่ได้ก่อศึกนะ ต่างแดนมาปล้นคนไทย แล้วก็มีการสู้รบหรือสงคราม ทั้งดวงเมืองและดวงโลก หนึ่ง ถ้าเกิดสงคราม จะเกิดตั้งแต่เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีชนวนจะเกิด เพราะดาวมันวิปริต สอง ถ้าเกิดจะเกิดเลย คือเครื่องบินตก หรืออุบัติเหตุไฟไหม้ และภัยธรรมชาติ มันจะน่ากลัวไปจนถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประมาทไม่ได้เลย การกลับมาของโดนัลด์ทรัมป์จะทำให้โลกสงบ หรือสงครามประทุ ถ้าจะเกิดก็มีแต่สงครามคนบ้า อเมริกาและรัสเซียมีแต่คนบ้าๆเป็นผู้นำ ประธานาธิบดีอเมริกาเป็นคนบ้าชาตินิยม เป็นคนรากเหง้ายุคเก่า แต่มีความคิดใหม่ เขาจะเกิดสงครามในความบ้าที่คิดแบบนี้ ถ้าก่อนเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มันไม่เกิดอะไรก็สบายใจได้ แต่ระวังถ้ามีใครไปกดปุ่มอะไรตุ้มตามก็อันตรายเหมือนกัน มันจะมีสิ่งน่ากลัวสองอย่างจากรอยต่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือสงครามและโรคระบาดใหม่ที่จะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เช่นโรคจากเชื้อไวรัส ฉะนั้นคนไทยจะต้องเตรียมตัวออกกำลังกายและดูแลสุขภาพให้ดี ยังมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์รอคนไทยอยู่ใช่ไหม เตือนล่วงหน้ายาวๆ ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ถึงปี สองพันห้าร้ ร้อยเจ็ดสิบห้า จะมีกลุ่มดวงดาวที่น่ากลัวเกี่ยวกับภัยพิบัติใหญ่หลายเรื่อง ทั้งน้ำท่วมใหญ่ แผ่นดินไหว และแผ่นดินสไลด์ เป็นช่วงเวลาที่จะมีแต่เรื่องน่ากลัว และน่าตกใจเกิดขึ้นในประเทศไทย โดยเฉพาะเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ ระดับสูงเท่าตึกสี่ชั้น กินเวลาราวๆหกเดือนถึงหนึ่งปีเลยทีเดียว สำหรับเรื่องนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ และก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนจบ หากไม่เป็นการเสียเวลาฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนอ่านข่าวด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ